หลายขั้นตอน แต่ปัจจุบันนี้นะครับด้วยเทคโนโลยีนะครับ เพิ่นใส่คนขับเพิ่นจ้างคนขับแล้วก็รถคนขับรถสิบล้อ จบเลยพี่น้องง่าย ในระยะหลังมานี้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์ การเกษตรนำกันต่อครับ ขณะนี้นะท่านกำลังอยู่กับ รถไถคันใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆครับ โอ้ยเสียงลิ้นพันกันแล้วพี่น้องเอ้ย รถไถคันใหญ่ๆ เทียดหนึ่งหนึ่งห่างบ่ตัดเด้อปล่อยเลย เดิมจะลงสู่จอในภารกิจระเบิดดินดานนะครับวันนี้เปลี่ยนภารกิจของเขานะครับ เทียดหนึ่งหนึ่งหานะครับสุดหล่อนะครับรถไถนะครับ เปลี่ยนไล่บ่ มันใกล้กันแล้ว เปลี่ยนไร่ป่ะ ปกตินะครับผมก็บ่เห็นหน้าสอนนะเมปีนี้ เราได้รถไถประจำไปบุแล้ว นะครับช่วยๆกันไถครับมันจะได้เสร็จงานเร็วเดี๋ยวก็จะไปย้ายไปแปลงอื่นอีกครับ บูปลาเลยพี่น้องไอ้พุ่นพวดพวดมาเลย ทุกวันนี้มันเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแล้วนะครับมันเลย นะครับ เขาเรียกว่า บุกเบิกนะครับได้นะครับ อาจจะสังเกตนะครับว่าที่มันจะเรียบนะครับไม่มีตอไม้แล้วนะครับเพราะว่านะครับไร่นี้นะครับเขาใช้ นะครับ รถตัดนะครับแล้วก็ รถตัดเนี่ยนะครับจะมีตออ้อยนะครับจะมีก้อนหินไม่ได้นะครับ ว่ามันกระทบกับใบมีดตัดโคนเขานะครับ นี่นะครับเป็นป่ะครับแห้งมากเขาถึงเห็นป่ะครับนี่คือข้อดีของรถไถใหญ่ๆนะครับ เสียงนี่ เสียงมันนิ่มครับมันคำรามไม่แห้งนะครับที่เอสหนึ่งหนึ่งห้าเนี่ยนะครับ ช่วงที่มันเข้าไร่ได้เนี่ยครับต้องรีบไถเพราะว่า นะครับฝนหยุดนะครับหยุดหยุดตกตกนะครับ ถ้าตกมาแล้วเนี่ยงานในไร่ก็ไม่สะดวกแล้วครับ ไร่อ้อยเนี่ยมันมีงานให้ทำทั้งปีนะครับ เสียงเขานิ่มนวลนะครับแต่ทรงด้วยพลังนะครับ จัดมานะครับ โชคดีที่ฝนบ่ท่านตกพี่น้องมือนี้ เอานำตัว แปดสองสี่ศูนย์บุตรควัน ควันดำครับนะครับ ตับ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 เลยไปเลย เนี่ยครับมันแห้งถือกับมันดึงดีได้พี่น้อง แต่ว่าขับแบบนี้มันก็สิเปลืองน้ำมันล่ะพี่น้อง <laughs> แต่มันได้งานครับ ควันแบบนี้ไง พวดพวดพวดแล้วพี่น้องเอ้ย นิวฮอลแลนด์ครับ เห็นไหมครับดึงซ้อยกันสามขั้นหนางานแป๊บเดียวปวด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 เลย ไม่อย่างน้อยได้ยินเสียงคอเหล็กอยู่บนเลยปวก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 เลย นะครับมันก็มีปัญหานะครับสงสัยระยะพิกัดผ่านไม่ได้นะครับ ต้องปรับให้มันเข้าลึกกว่านี้นะครับ นะครับ ปุ่นตีโค้งมาไหมพี่น้องนะครับ เอาละได้ นะครับ พ่อมาสมมาภาคควรแล้วคลิปนี้ เอาตื้อมาอีกจักหน่อย เพิ่มมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ แถมแถม นี่นะครับ บูอีกแล้วครับ บูนี่ก็คือผ่ากลางเบิกร่องอีกแล้วนะครับกันนำอีกแล้วครับ มันมันจะเป็นลมครับตรงเนี้ย ต้องดูดีๆบางทีมันเป็นร่องน้ำนะครับร่องทางธรรมชาติที่มันลึกมากนะครับ เห็นป่ะครับจมล้อรถไถเลยล้อรถไถใหญ่ๆครับ เบือนเบือน เบือน เอาเบือนลูกเบือน เบือน เอา นี่แหละครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ เอาเบือน เอาหลุดแล้ว